อู้เดี๋ยวไม้โซนสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีโชเฟอร์
สวัสดีครับ
อุ้ย <laughs> สวัสดีเด็กๆ ไหนล่ะน้องพลอยน้องบอลอยู่ไหน น้องพลอย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แดดมันอันเพิ่นแดดมันซองพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะบักละ ได้ยินว่าน้องบอล <laughs> แต่ละคนลูก สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้มาทักทายนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังเดินทางสิเก็บภาพบรรยากาศการไปเที่ยวของครอบครัวนะจ๊ะเนาะแต่ว่าไปลูกไปบ่ได้ครบเด้อจ้ะเพราะว่าลูกอีกสามคนเพิ่นไปเที่ยว อยู่อเมริกาจ้ะเพราะว่าลูกชายคนโตไปอยู่อเมริกาแม่เพิ่นเลยพาลูกอีกสองคนไปหาอ้ายเขาแล้วก็แพทย์กับแฟนก็เลยสิถือโอกาส คริสต์มาสไปเที่ยวหายาเนาะจ้ะเนาะแดดเด้อพี่น้อง มาอันขับรถผ่านมาทางเดนมาร์ก ตอนเช้าแดดออก พอขับรถมาสักพักหนึ่งสายๆหน่อย หิมะตกแต่ว่ามาถึง เยอรมันละจ้ะมาถึงเยอรมนีแดดออกแล้วจะได้พ่อแม่พี่น้องแต่ก็หนาวนะคะ ข้างนอก ตอนนี้สิพาสินอนพักอยู่เยอรมันคืนหนึงแล้วก็สิไปฮอลแลนด์หายาจ้ะพ่อแม่พี่น้องสิไปฉลองคริสต์มาสกับแม่ยาอยู่ฮอลแลนด์นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งภาพบรรยากาศวิวนะจ๊ะจ้าระหว่างการเดินทางอันนี้คือ ถนนหนทางของประเทศเยอรมนีเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ตัวหนังสือเขาเจ้ามันก็สิแตกต่างจากของเดนมาร์กเด้อจ้ะเด้อ แตกต่างจากของภาษาอังกฤษนำเด้อจ้ะเด้อ บางตัวคล้ายกันบางตัวไม่คล้ายเด้อจ้ะเด้อ มันสิมีตัวแบบว่าคล้ายๆของเฮาล่ะมีพยัญชนะตัวเล็กตัวน้อยเนาะจ้ะเนาะ อยู่เยอรมันเป็นประเทศที่สามารถขับรถเร็วได้ สูงเท่าไหร่ว่าแซกแคมันเครือแค่วะ
Alt det man vil, ja.
ฮะ
200, 300, 400.
แล้วแต่หมู่เจ้าถนนเส้นนี้มันสิมีอยู่เส้นหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องอะมอเตอร์ไวย์เขาแฟนแพทย์ว่าแล้วแต่ถ้าอยากเครือซ้ำขับซ้ำได้ก็ขับประสันเร็ว200 300ก็ว่ากันไปความแรงความเร็วนะจ๊ะเนาะแต่ว่าต้องระวังนะจ๊ะเด้อแต่ว่าแพทย์ก็ขับได้จ้ะเพราะว่าแพทย์เคยขับแล้ว แพทย์ชินกับการขับรถ ทางมอเตอร์เวย์เนาะจ๊ะเนาะขับเร็วๆแพทย์ก็ขับได้จ้ะก็เลยบ่ยานแต่ว่ามื้อนี้เอารถมาคันเดียว ปกติถ้าเอารถมาสองคันแพทย์ก็สิขับคันหนึ่งจ้ะ เพราะว่าถ้าลูกๆมาครบเนาะ เยอรมันถือว่าโอกาสอากาศดีเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวตลาด เขาเอิ่นตลาด คริสต์มาส คริสต์มาส market เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสิพาไปเก็บภาพบรรยากาศเดี๋ยวเบิ่งเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
Hvad laver du?
ถึงโรงแรมแล้ว ใช้เวลา7 ชั่วโมงใช่ไหม
อืม
ขับรถ7 ชั่วโมง แต่ก็หยุดกินข้าวกันอยู่บอลเอ้ย คือคักแท้นี่โรงแรมนะคะกำลังเช็คอินกำลังเช็คอิน
แม่ดู
สวยอยู่ลูก
Vi har måndag i morgen, hva'?
รีวิวให้แม่นะ
มีไอ้นี่ด้วยตู้ เฮ้ยดูหนู
ไฟดูดเหรอ
เออ เรานอนกี่คืนอ่ะ
คืนเดียวพรุ่งนี้ก็ไปฮอลแลนด์กัน
กลับวันจันทร์ได้ไหม
Ja, vielleicht,
กลับวันอังคาร
Sangian.
ไม่กลับวันจันทร์อ่ะ
กลับวันอังคารลุงบอกแล้ว
อินringer til dig nu.
Ja, men kan jeg ikke tage telefon. มาถึงแล้วห้องเล็กกระทัดรัดสำหรับสองคนพี่น้องเพิ่น
สวยไหม
สวยสวยลูกน่าอยู่ดี ก็โอเคอ่ะ นี่ห้องน้ำ
บอลอะไรของเธอ
น้องบอลของน้ำมีเฟียนชุนด้วย
Tror det er det samme. Tror det er det samme.
ซ้ำวะ
Så kig. 1,
กำลังวัดไปว่าเตียงลูกน้อยกว่าเตียงเฮา
4, 5.
ได้ไหม
5 er en lille smule.
ตึม อย่าเอาไปวัด ไปว่าเตียงแพทย์ใหญ่กว่าเตียงลูก
2,
สอง
3,
สามสี่
4,
ห้า
5, 6. Ja, den er større, ja.
Ja, see
Hvem er større?
boss.
Den er større, ja.
<laughs>
Hvad er big eller ikke big, hva'? Nej, nu bunden han laver.
Nej, nej, det gør ikke noget. Det er fint.
Den her, jo, den her er større.
Må jeg se toilet?
Må jeg se.
ห้องน้ำก็โอเคจ้ะพี่น้อง อันนี้นอนแค่คืน เดียว
Vores har ingenting.
ก็เลิศมากนะคะ
Åh, det er forkert.
เลิศจะเลิศเลิศสะอาด
Og kan vi holde øje med bilen.
Ja, det er godt nok, ikke?
Smart.
พลอยบอลไปยืนตรงนั้นเลย อุ้ยสวยมากเลย เนี่ยทำไมสวยจัง <laughs> สวยมากเลย ไม้ฟอดยะ ดีออยะ
En i België.
ไม้ฟอดยะ เชื่อไหม บ่บอลเห็น บอล
อยากได้แฮนด์สกับ
เออเนี่ยน่ารักสวยนั่นน่ะ เอาปะ
อยากได้นี่ด้วยผ้าผูกคอ
มุ้ยผ้าผูกคอก็มีเยอะแล้วอ่ะ
แม่เอาอันนี้อันหนึ่งได้ไหมมันน่ารักมากเลย
น่ารักมาก
อันนี้ไหมหรือว่า
มองอะไร เออ พลอย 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 คนเยอะมาก
Hvad? Mickey Mouse Mouse.
โดรน GoPro นั่นแหละ
Det er sådan i gamle dage, så sådan her. Sådan der.